สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะครับเนาะ EP นี้ สิมาเว้า เรื่องยากการ เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ มันยากมันง่ายส่ำใดเนาะครับเนาะ สิว่าไปแล้วเนาะครับเนาะ ที่เลี้ยงมาปีหนึ่งแล้วก็ ถือว่ามันก็เลี้ยงกินอยู่ง่าย กินง่ายอยู่ง่ายมี สำหรับผู้ที่มีพื้นที่ หน่อย หรือบ่มีพื้นที่มีแต่พอได้ ขังได้เลี้ยงก็ ถือว่ามันก็เลี้ยงได้อยู่ดอกครับพี่น้อง เพราะว่า มันก็สิได้กักได้ขังแต่เฉพาะ หน้าที่เพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะครับเนาะ หน้าแล้งไป เราก็สามารถปล่อยไปได้ทุกที่เนาะครับเนาะ เพราะว่า มันบ่มีผู้ใด ที่เพิ่นสิขี้เหนียวขี้ ตระหนี่จนบ่กล้าให้แพะให้แกะ ออกเข้าพื้นที่เข้าที่นาโล่งๆที่บ่ได้เฮ็ดข้าวแล้ว เข้าไปดอกครับเราปล่อยไปกินตามธรรมชาติก็ บ่มีรั้วมีสวนก็ปล่อยได้ครับที่ที่เพิ่นปล่อยว่างเปล่าแต่ว่าเราสิได้ ตัดให้กินหาให้กินแต่ช่วงหน้าที่เพิ่นเฮ็ดรั้วเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเท่านั้นล่ะเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ ถือว่า มันเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายนะครับกินหญ้าอิหยังก็ได้ปล่อยไว้ไสก็ได้ ปล่อยให้กินปล่อย ไปขอแต่ว่ามีเดิน เขาก็สิแหนอยู่หั้นจนอิ่มเขา แล้วก็ไล่เข้าคอก ถ้าช่วงหน้าแล้ง หน้าที่บ่มีการปลูกการฝัง เราก็สามารถเลี้ยงได้เนาะครับเนาะ ผิดกันกับงัวกับควายเนาะครับเนาะงัวควาย มันสิใหญ่ แล้วก็แฮงหลายบ่มีผู้ใดอยากให้เข้าที่เพิ่น เพิ่นย้านมันไปชนต้นไม้ต้นไร่เนาะครับเนาะนอกจากผู้ใดเพิ่นบ่อยากให้หมู่เข้า บ่อยากให้ ของเราเข้าเพิ่นก็ล้อมรั้วไว้ ก็ถือว่า เราก็ปล่อยได้คือกันงัวควายก็ได้แต่ว่าแพะแกะนี่เราปล่อยไป มันสิรอดไปไสเราก็บ่ได้บังคับมันเนาะครับเนาะ ปล่อยมันไปกินนอกจากเพิ่นสิเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวน อยู่ใกล้ๆเราก็สิเลี้ยงยากแหน่จักหน่อยเนาะครับ อันนี้ก็ บ่มีแนวเว้าแนวว่า EP นี้ก็มาเว้า ความเป็นไปได้สำหรับคนที่คิดอยากจะเลี้ยงเนาะครับเนาะพี่น้อง ก็ อย่าไปคิดหยังหลายครับเฮ็ดหยังมันก็มียากมีง่ายเนาะครับเนาะคันมันยากเราก็ อดสาเฮ็ดเอาเพราะว่ามันสิเป็น หนทางที่เราสิ ได้อยู่ได้กิน ได้อยากได้กิน ผมก็ถือว่ามันง่ายเติบอยู่ครับ เลี้ยงแกะเลี้ยงแพะนี่ก็ได้ ก็ถือว่าได้จำนวนฝูงง่าย เพิ่มจำนวนได้ไวกว่างัวกว่าควายเนาะครับเนาะ ก็ถือว่ามันให้เป็นเงินด่วนครับ ถ้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วก็เลี้ยงแพะหรือเลี้ยงแกะประกอบเพื่อเป็นเงินด่วนที่เฮาสิได้ใช้เนาะครับเนาะ เฮาหามาเฮ็ด เฮามาเลี้ยงคู่กันก็เพื่อได้ใช้ไวว่าซั่นเถาะเนาะ ไปเนาะครับเนาะ ถ้าเป็นงัวเป็นควายก็ต้องเป็น 2 ปีขึ้น ค่อยพอขาย มันก็จึง เฮาก็กินนำซุมื้อ มันก็เลยเฮ็ดให้มันห่างโพดเนาะครับเนาะ ถ้าเป็นแพะเป็นแกะ มันอยู่ในท้อง 4-5 เดือน มันออกมา 3 เดือน ก็ 7-8 เดือนมันก็ได้ขายแล้วเนาะครับเนาะ มันก็ถ้าเฮามีหลาย มันก็ขายวนไปเนาะครับเนาะ ขายวนไป เพราะว่าแพะแกะเขาทับบ่พร้อมกันเนาะครับ เขาเป็นสัตว์บ่พร้อมกัน มันก็สิออกมาเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ เดือนหนึ่งก็ออกบ่พร้อมกันครับ เดือนหนึ่งก็สิออกมาเป็นชุดเป็นชุด ให้เฮาได้จับขายพอได้ ก็สิได้ใช้ทุกเดือนนั่นแหละครับ ได้ขายใช้ทุกเดือน ถ้าเฮามีจำนวนพอประมาณเนาะครับเนาะ พอให้เฮาบ่เดือดร้อน พอเฮาได้กินได้อยู่ได้ใช้ได้จ่ายเนาะครับเนาะ เอา EP นี้ก็มาเว้ามาจาสู่พี่สู่น้องฟัง สำหรับคนที่คิดหลายอยู่ก็อย่าไปคิดมันหยังหลายครับ คือสิเลี้ยงอย่าสิคิดหลาย อย่าสิไปนั่น อย่าสิอยากเฮ็ด เฮ็ดโลดครับ บ่ต้องดั้งต้องรอ บ่ต้องฟังผู้ใดเนาะครับเนาะ เชื่อใจตัวเองแล้วลงมือปฏิบัติเลยครับ